หัดจะกลับมาหลังจากพ่อไปนอนอยู่โรงพยาบาล
สิบห้าวัน
สิบห้าวันเต็มๆ มานอนบ้านสองคืนแล้ว ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหน มันชื่อไอ้หลงแมวส้ม กินอาหารเหลวไปหนึ่งซองแล้วไม่อิ่ม ให้กินอาหารเม็ด มันเป็นแมวหัวอาหาร กินงับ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  สวัสดีครับทุกท่านแอดนันถ่านซิ่งครับโอ้ยจนตาขาวหมดเลยหลงเอ้ยนั่นเนาะ หาก็ไม่เห็นไม่รู้มันไปอยู่ไหน สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดวันเต็มๆที่มันไม่ได้กินข้าวเลย แล้วก็ขังไอ้อ้วนไว้ในบ้านตัวนึง ประมาณอาทิตย์นึง ไม่รู้จักมันเข้ามายามไหนปล่อยไว้ตรงนอกแล้ว มีแต่น้ำกินข้าวปลาไม่มีกินไม่ตายรอดได้ แล้วก็น้ำอ้อยมันอยู่ตรงนอก มันก็รอพ่อพ่อแม่กูไปไหนหมดวะนะ เอากินเยอะๆเนาะกินเยอะๆ กินเยอะๆ
ได้ส่งเกลือแร่ให้กินเนาะ
เกลือเล่แมวเมียน ไม่ได้ซื้อเกลือแร่แมวมาเขาว่ากินเกลือแร่คนนี่ก็ได้วะ เกลือแร่ออกกำลังกายนะ ตาขาวหมดแล้วหลงเอ้ย ไม่ยอมเข้าบ้านเข้าเมือง ก็หากินโดยธรรมชาติของมันเนาะ กินกบได้เขียดได้หนูได้ไปงั้นเนาะ
หลง ตาขาวหมด
ตาขาวมดไม่ตายแล้ว อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วก็ไปกินน้ำเด้อ เลี้ยงไว้ก็รักมันคือเก้าแล้วก็อิ่มแล้วไปหาน้ำกินนานนั้นมีน้ำใส่ไว้มันกินบ้าง
มีมีมีไปกินน้ำไปลูกไป